ณใจกลางกรุงโคเปนเฮเกน เสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างดังแผ่วเบาเหมือนจังหวะหัวใจของเธอ อัญญานั่งมองออกไปยังถนนเปียกชื้น ที่สะท้อนแสงไฟจากร้านอาหารหรูของสามี ร้านนั้นชื่อนอลิสแปลว่าแสงเหนือชื่อที่เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามที่หายาก แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกหนาวเย็นทุกครั้งที่ได้ยินชื่อนั้น อันเดอร์สามีของเธอคือเชฟชื่อดังระดับโลก เขามีเสน่ห์ยิ้มง่าย และเป็นขวัญใจของรายการทำอาหารทั่วเดนมาร์ก แต่หลังกล้องเขาเป็นอีกคนหนึ่งโดยสิ้นเชิง อัญญาเคยเห็นแววตาเขาเปลี่ยนไปในชั่วเสี้ยววินาที จากอบอุ่นกลายเป็นเย็นชาและว่างเปล่า คืนนี้คือคืนครบรอบแต่งงานปีที่3 เขาบอกว่าจะปิดร้านเร็วเพื่อฉลองกันสองคน กลิ่นขนมปังอบลอยออกมาจากครัวผสมกับกลิ่นเนื้อย่างและไวน์แดง แต่กลิ่นบางอย่างในอากาศกลับแปลก เหมือนกลิ่นเหล็กเจือเลือดที่แทรกอยู่ในความหอม อัญญาสวมชุดเดรสไหมสีงาช้างที่เขาซื้อให้เมื่อปีที่แล้ว เธอมองตัวเองในกระจกเห็นรอยช้ำบางๆบนข้อมือ เธอรีบปัดคอนซีลเลอร์กลบมันอย่างชำนาญ ไม่มีใครในโลกออนไลน์รู้ว่าชีวิตเธอไม่เหมือนภาพในอินสตาแกรม เสียงประตูครัวเปิดออก อันเดอร์ถือจานอาหารที่ตกแต่งอย่างประณีตเดินออกมาพร้อมรอยยิ้ม เขาวางจานตรงหน้าเธอแล้วจับมือเธอไว้แน่น สำหรับภรรยาที่ดีที่สุดในโลกเขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่ปลายนิ้วที่กดลงบนหลังมือเธอกลับแน่นจนเจ็บ อัญญายิ้มตอบอย่างฝืนๆ เธอกลืนคำพูดไว้ในลำคอเพราะรู้ว่าหากพูดผิดเพียงคำเดียว เขาจะเปลี่ยนจากรอยยิ้มเป็นสายตาเยือกแข็งในทันที เธอตักอาหารเข้าปาก รสชาติดีเยี่ยมแต่มีรสขมปลายลิ้น เธอไม่แน่ใจว่าเพราะวัตถุดิบหรือเพราะความรู้สึกกลัวที่กัดกินอยู่ภายใน หลังอาหารเขาพาเธอไปยังห้องเก็บไวน์ใต้ดิน ที่นั่นเย็นจัดและมีกลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นไม้โอกอ เขาหยิบไวน์ขวดหนึ่งออกมาพลางพูดถึงรางวัลใหม่ที่ร้านเพิ่งได้รับ แต่เสียงของเขาฟังดูเหมือนคนกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง ขณะเขาเปิดขวดไวน์ อัญญาเหลือบเห็นบางสิ่งในมุมห้อง กล่องไม้เล็กๆที่มีคราบสีน้ำตาลเข้มติดอยู่ตรงฝา เธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน นั่นคืออะไรเธอถามเบาๆ อันเดอร์ซาหยุดชะงักเสียงเปิดจุกไวน์เงียบลงในทันที เขาหันมาช้าๆดวงตาเยือกเย็น ของส่วนตัวของฉันอย่าแตะต้องเขาตอบด้วยเสียงเรียบ แต่ในน้ำเสียงนั้นมีบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก คืนนั้นเธอแกล้งบอกว่าจะขึ้นไปนอนก่อน แต่หลังจากได้ยินเสียงเขากลับเข้าไปในครัว เธอก็แอบลงมาอีกครั้ง พร้อมไฟฉายในมือ ห้องใต้ดินมืดสนิท เสียงหยดน้ำจากท่อเก่าดังสะท้อนในอากาศ เธอเดินช้าๆเข้าไปใกล้กล่องไม้ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน กล่องนั้นถูกล็อกด้วยกุญแจเล็กๆ เธอหยิบคลิปหนีบผมจากกระเป๋าแล้วพยายามไข เสียงคลิกดังขึ้น ภายในมีถุงพลาสติกใสจำนวนหนึ่งวางซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบ ในถุงคือเส้นผมหญิงสาวหลายเส้นถูกมัดรวมด้วยเชือกผ้าไหม เธอหน้าซีดเหงื่อซึมออกมาตามไรผม เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปแต่ไฟฉายดับลงอย่างกระทันหัน เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบันไดด้านหลัง อัญญาเธอลงมาทำอะไร เสียงของอันเดอร์ดังขึ้นช้าๆ ในเงามืดเธอมองเห็นเขายืนถือมีดเชฟเล่มใหญ่ในมือ ใบมีดสะท้อนแสงไฟแวววับ ฉันแค่หาของเธอพูดเสียงสั่น เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวหนึ่ง ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแตะของของฉัน อัญญาถอยหลังจนหลังชนกำแพง เขาเอื้อมมือมาจับคางเธอบีบแน่นจนเจ็บ เธอรู้ไหมว่าในกล่องนั้นคืออะไร เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอ เขายิ้มบางๆเหมือนคนเพิ่งนึกอะไรสนุกออก ของที่ระลึกจากผู้หญิงที่ไม่ซื่อสัตย์ เขากระซิบข้างหู เสียงลมหายใจของเขาอุ่นแต่เต็มไปด้วยความเย็นชาที่น่าขนลุก อัญญาผลักเขาออกแล้ววิ่งขึ้นบันได แต่ประตูด้านบนถูกล็อกจากข้างนอก เธอเคาะแรงๆร้องเรียกชื่อเขา แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ แล้วอยู่ๆไฟทั้งบ้านก็ดับสนิท เหลือเพียงแสงจันทร์จากหน้าต่างเล็กๆสาดลงบนพื้น เธอได้ยินเสียงเขาหัวเราะเบาๆจากด้านล่าง เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆดังขึ้นจนกลายเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เธอกลั้นหายใจพยายามหาทางหนี เธอจำได้ว่ามีประตูเล็กอีกบานอยู่หลังชั้นวาย เธอใช้แรงทั้งหมดผลักมันเปิด ลมหนาวจากนอกบ้านพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นดินชื้นและกลิ่นควันไฟ เธอวิ่งออกไปกลางถนน เท้าเปล่าเปียกน้ำฝนเสียงฝนกลบเสียงร้องไห้ของเธอ แสงไฟจากร้านอาหารข้างๆทำให้เธอเห็นเลือดเปื้อนชายเดรส เธอหันกลับไปมองร้านนอลีอีกครั้ง ไฟบางดวงในนั้นยังคงส่องแสง เงาของอันเดอร์สปรากฏในกรอบหน้าต่าง เขายืนมองเธออยู่ตรงนั้น ในมือยังคงถือมีดเล่มเดิม เขายิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่เธอเคยรักกลับกลายเป็นสิ่งที่เธอกลัวที่สุดในชีวิต แล้วเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นในความมืด ข้อความใหม่จากหมายเลขที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง เธอคิดว่าหนีได้หรืออัญญา จบตอนที่1 ฝนยังคงตกหนักในเช้าวันถัดมา อัญญานั่งตัวสั่นอยู่ในห้องเล็กของโรงแรมริมถนนนอโบร ผมเธอเปียกชื้นจากเมื่อคืนที่วิ่งหนีตาย บนโต๊ะมีโทรศัพท์ที่ยังมีข้อความเดิมค้างอยู่ เธอคิดว่าหนีได้หรืออัญญา เธอมองจอซ้ำแล้วซ้ำอีก มือเย็นจนจับโทรศัพท์แทบไม่อยู่ เธออยากเชื่อว่านั่นไม่ใช่เขา แต่อินสติงในใจบอกว่าไม่มีใครอื่นนอกจากอันเดอร์ เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ รู้แม้กระทั่งนิสัยเล็กๆที่เธอไม่เคยบอกใคร เขาเคยพูดเล่นๆว่า ฉันไม่ต้องสอดแนมเธอ เพราะฉันคือเงาของเธออยู่แล้ว ตอนนั้นเธอหัวเราะ แต่วันนี้คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุก อัญญาโทรหาตำรวจ เสียงปลายสายตอบรับด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เรียบเฉย เธอเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด แต่เจ้าหน้าที่กลับถามเพียงว่า คุณมีหลักฐานว่าเขาทำร้ายหรือขู่ฆ่าคุณหรือไม่ เธอเงียบไปเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นในบ้านของเขา ไม่มีภาพไม่มีเสียงไม่มีพยาน มีเพียงรอยช้ำบนร่างกายและกล่องเส้นผมที่เธอเห็น ตำรวจรับเรื่องไว้แต่ไม่ได้รับปากอะไร พวกเขาบอกเพียงว่าจะตรวจสอบ อัญญารู้ดีว่าชื่อของอันเดอร์ใหญ่เกินกว่าจะถูกแตะต้องง่ายๆ เขามีอิทธิพลในวงการอาหาร มีเพื่อนเป็นนักข่าวและเจ้าของสถานีโทรทัศน์ ถ้าเธอพูดอะไรโดยไม่มีหลักฐาน คนจะคิดว่าเธอประสาทเสียหรือพยายามทำลายชื่อเสียงของเขา เธอจึงตัดสินใจเงียบไว้ก่อน แต่ความเงียบไม่ช่วยอะไรเลย คืนนั้นมีเสียงเคาะประตูเบาๆ3 ครั้ง ตอนตี 2เธอแน่ใจว่าไม่ได้สั่ง room service หัวใจเธอเต้นแรงมือสั่นขณะมองผ่านช่องตาแมว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่บนพื้นหน้าห้องมีซองจดหมายสีดำ เธอค่อยๆเปิดมัน ข้างในมีภาพถ่ายเธอกำลังหลับอยู่ในโรงแรมเดียวกัน มุมภาพถ่ายมืดมัวเหมือนถ่ายจากมุมไกล บนหลังภาพมีลายมือที่เธอจำได้ดี กลับบ้านเถอะที่รัก เช้าวันต่อมาเธอเปลี่ยนโรงแรมทันที เธอใช้ชื่อปลอมตอนเช็คอิน แต่ในใจรู้ดีว่าเขาต้องหาเจออีก เพราะเขามักจะรู้ก่อนเสมอ อัญญาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกตามอยู่ตลอดเวลา ทุกเสียงฝีเท้าในถนน ทุกใบหน้าที่เดินสวน ดูเหมือนจะจับจ้องเธออยู่ เธอตัดสินใจไปหาเพื่อนเก่าชื่อซาร่า ซาร่าเคยทำงานเป็นผู้ช่วยในรายการทำอาหารของอันเดอร์ เธอลาออกไปอย่างกระทันหันเมื่อ2 ปีก่อน อัญญาเคยสงสัยแต่ตอนนั้นไม่กล้าถาม วันนี้เธอต้องการคำตอบ ซาร่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กแถวย่านอมาเกอร์ เมื่อเปิดประตูเห็นหน้าอัญญา เธอเงียบไปนานก่อนจะพูดว่า ในที่สุดเธอก็รู้แล้วสินะ ซาร่าพาเธอเข้าไปนั่ง ในห้องมีกลิ่นกาแฟคละคลุ้งแต่บรรยากาศอึดอัด ซาร่าพูดเบาๆเหมือนกลัวมีใครได้ยิน ฉันลาออกเพราะเขาไม่ใช่คนที่เห็นในทีวี เธอเล่าว่าอันเดอร์เคยพาเธอไปดูเมนูพิเศษตอนดึก ในห้องใต้ดินหลังร้าน นั่นคือครั้งแรกที่เธอเห็นเขาเชือดหมูด้วยมือเปล่า และหัวเราะระหว่างทำเหมือนคนบ้า เขาชอบเลือด ซาร่ากระซิบ ไม่ใช่แค่ของสัตว์ อัญญาใจสั่น เธอถามต่อว่าเธอหมายความว่าอะไร ซาร่ามองตรงมาที่เธอน้ำตาคลอ มีเด็กฝึกงานหญิงคนหนึ่งหายไปหลังงานเลี้ยงของร้าน ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย ฉันถามเขาก็ยิ้มแล้วพูดว่าเธอคงหนีไม่ไกล อัญญาหน้าซีดมือเย็นเฉียบ ภาพเส้นผมในกล่องไม้ผุดขึ้นในหัวทันที เธออยากจะเชื่อว่าไม่จริงแต่ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกัน เธอถามซาร่าว่ามีใครช่วยได้ไหม ซาร่าหยิบแฟ้มเอกสารจากลิ้นชัก ข้างในคือภาพผู้หญิงหลายคนที่เคยทำงานในร้านนอริส บางคนลาออกกระทันหันบางคนหายตัวไปโดยไม่มีข้อมูล ตำรวจไม่สนใจเพราะเขามีเส้นใหญ่ซาร่าพูด แต่ฉันมีสำเนาคลิปจากกล้องครัวที่แอบบันทึกไว้ เธอเปิดโน้ตบุ๊กแล้วคลิปเริ่มเล่น ภาพในกล้องเบลอแต่เห็นได้ชัด อันเดอร์กำลังยืนอยู่หน้ากล้อง เลือดเปื้อนเสื้อเชฟสีขาวของเขา เขากำลังพูดอะไรบางอย่างกับคนที่อยู่หลังกล้อง อย่าทำให้ฉันโกรธเสียงเขาดังขึ้นชัดเจน แล้วคลิปก็ตัด อัญญารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ซาร่าปิดโน้ตบุ๊กทันที อย่าเก็บไว้ในเครื่องเธอต้องออกจากเดนมาร์ก อัญญาส่ายหน้า ฉันต้องทำให้มันจบฉันต้องเปิดโปงเขา ซาร่าจับมือเธอแน่น ถ้าเธอทำแบบนั้นเธอจะหายไปเหมือนพวกนั้น ขณะอัญญากลับจากอพาร์ตเมนต์ของซาร่า ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มอีกครั้ง เธอเดินเร็วขึ้น แต่รู้สึกได้ว่ามีคนเดินตามอยู่ข้างหลัง เสียงฝีเท้าหนักและเป็นจังหวะ เธอหันไปมองเห็นชายสวมเสื้อกันฝนสีดำถือกล้องถ่ายรูป เขาหยุดเดินทันทีเมื่อสายตาเธอสบเขา เธอรีบวิ่ง เสียงฝีเท้าดังไล่หลังมาไม่หยุด เธอเลี้ยวเข้าซอยแคบเห็นร้านเบเกอรี่เก่าปิดไฟ เธอแอบหลังประตูบานเหล็กสูดลมหายใจแรง ฝนเริ่มตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้อง แล้วมีเสียงคลิกกล้องดังขึ้นจากมุมใกล้ๆ เธอมองออกไปเห็นเลนส์กล้องหันมาทางเธอ เธอตะโกนสุดเสียงใครน่ะ ไม่มีคำตอบมีเพียงเงาคนที่ค่อยๆถอยหายไปในความมืด อัญญารีบกลับโรงแรม แต่เมื่อเปิดประตูห้องเธอชะงักทันที บนเตียงมีจานอาหารที่จัดอย่างประณีตวางอยู่ บนจานมีการ์ดใบเล็ก เขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ดี สำหรับภรรยาที่ดีที่สุดในโลก เธอถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นรัวมือสั่น เสียงเปิดประตูห้องน้ำดังขึ้นเบาๆ กระจกในห้องสะท้อนเงาของใครบางคนขยับอยู่ข้างใน เธอกลั้นหายใจ กลิ่นไวน์แดงคละคลุ้งไปทั่วห้อง ประตูห้องน้ำเปิดออกช้าๆ และรอยยิ้มที่เธอฝันร้ายมาตลอดชีวิต ปรากฏอยู่ตรงหน้าเธออีกครั้ง อันเดอร์สยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเชฟเปื้อนเลือดเล็กน้อย เขาพูดด้วยเสียงนุ่มนวลเหมือนเดิม คืนนี้เรามีเมนูใหม่ที่ฉันอยากให้เธอลอง จบตอนที่2เสียงหัวใจของอัญญาดังแข่งกับเสียงฝนที่สาดกระหน่ำใส่หน้าต่าง เธอยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง สายตาจับจ้องรอยเลือดบนเสื้อเชฟของอันเดอร์ เขายิ้มอย่างสงบ เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือเรื่องธรรมดาในค่ำคืนหนึ่งของพวกเขา อัญญาถอยหลังทีละก้าว เท้าเปล่าของเธอเหยียบไวน์แดงที่หกเลอะบนพื้น กลิ่นไวน์ผสมกลิ่นเหล็กคมจนคลื่นไส้ อันเดอร์เดินเข้ามาใกล้ มีดเชฟในมือสะท้อนแสงไฟสีส้มจากโคมด้านบน เธอกลับมาที่นี่ได้ยังไงเธอถามเสียงสั่น เขาหัวเราะเบาๆ ที่รักนี่บ้านเราเธอเป็นคนที่หนีจากบ้านตัวเองต่างหาก น้ำเสียงของเขาเย็นจนรู้สึกเหมือนมีดเฉือนผ่านอากาศ เขาวางจานอาหารลงบนโต๊ะ เนื้อชิ้นนั้นดูแปลกกว่าปกติสีเข้มจนเกือบดำ อัญญารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่เนื้อที่เธอเคยเห็นมาก่อน กินสิ เขากล่าวช้าๆ ฉันตั้งใจทำให้เธอเป็นพิเศษ เธอส่ายหน้า ฉันไม่หิว อันเดอร์สายุดยิ้มดวงตาเขาแข็งกร้าวในทันที เธอไม่ไว้ใจฉันหรืออัญญา เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกจนเธอได้กลิ่นเหงื่อและกลิ่นเลือดผสมกัน อัญญาพยายามควบคุมลมหายใจ เธอเหลือบมองประตูแต่เขาขยับไปขวางไว้ เรายังไม่ได้ฉลองครบรอบแต่งงานเลยนะ เขาพูดพร้อมหยิบไวน์ขึ้นมารินใส่แก้วสองใบ เพื่อรักของเรา เธอยกแก้วขึ้นแต่ไม่ได้ดื่ม สายตาเธอจับจ้องไปที่พื้นตรงขาโต๊ะ มีบางสิ่งขยับอยู่ใต้ผ้าม่าน เธอกลั้นหายใจพยายามไม่ให้เขารู้ตัว อันเดอร์พูดเรื่อยๆเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา เกี่ยวกับร้านใหม่ที่จะเปิด เกี่ยวกับการกลับมาทำรายการโทรทัศน์ครั้งใหญ่ แต่ในแต่ละคำพูดมีความบ้าคลั่งซ่อนอยู่ เขาพูดถึงรสชาติของความจริง และวัตถุดิบจากหัวใจของคนที่รักจริง อัญญาใช้จังหวะที่เขาหันหลังไปรินไวน์รีบยกผ้าม่านขึ้น ใต้โต๊ะมีถุงพลาสติกใบใหญ่ ข้างในมีบางอย่างคล้ายแขนมนุษย์ เธอแทบกรีดร้องแต่ต้องกลั้นไว้ เสียงไวน์ไหลลงแก้วดังแผ่วเบา อัญญาเขาเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงนุ่ม เธอสะดุ้งรีบวางผ้าม่านกลับที่เดิม มานี่สิฉันอยากให้เธอลองจานนี้จริงๆ เธอเดินเข้าไปใกล้ช้าๆ มือเขาวางบนเอวเธอแน่นเหมือนคีมเหล็ก เขาจับช้อนตักเนื้อชิ้นเล็กๆป้อนเข้าปากเธอ รสชาติขมปนเค็มและกลิ่นคาวจางๆ เธอแทบจะอาเจียนออกมาทันที อันเดอร์มองหน้าเธอแล้วยิ้ม อร่อยไหม เธอไม่ตอบเขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ รู้ไหมว่ามันคืออะไร เขากระซิบช้าๆที่ข้างหู คือคนที่เธอพยายามหนีไปหามาเมื่อวาน อัญญาตัวแข็งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอหมายถึงซาร่าเหรอ เขาพยักหน้าเบาๆ เธอไม่ซื่อสัตย์กับฉันเธอสมควรได้รับบทเรียน เสียงในหัวของอัญญาเหมือนระเบิด เธอผลักเขาเต็มแรงจนมีดตกพื้น รีบวิ่งไปที่ประตูแต่ลูกบิดไม่ขยับ ถูกล็อกจากด้านในด้วยระบบอัตโนมัติที่เขาติดตั้งไว้ อันเดอร์หัวเราะดังลั่น ไม่มีใครหนีจากฉันได้อัญญา เขาเดินเข้ามาเก็บมีดขึ้น เธอคว้าแจกันบนโต๊ะฟาดใส่เขา กระจกแตกกระจายเสียงดังสนั่น เขาชะงักชั่วครู่เลือดซึมจากหน้าผาก เธอวิ่งไปที่ห้องครัวหยิบมีดอีกเล่ม มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เขาตะโกนตามหลังด้วยเสียงกร้าว อย่าทำแบบนั้นเธอรู้ว่าฉันรักเธอ อัญญาหอบหายใจแรง ความรักของเธอมันบ้า เธอตะโกนตอบทั้งน้ำตา เขาหัวเราะอีกครั้ง บ้าสิเพราะความรักมันต้องมีรสชาติถึงจะจำได้ เขาพุ่งเข้าหาเธอ มีดในมือทั้งคู่สะท้อนแสงสั้นวาบ เสียงโลหะกระทบกันดังแหลมก้อง เธอใช้แรงทั้งหมดผลักเขาชนเคาน์เตอร์ มีดในมือเขาหล่นอีกครั้ง เธอวิ่งออกจากครัวเข้าไปในห้องเก็บไวน์บันไดแคบและมืด เสียงฝีเท้าของเขาดังตามหลัง เธอเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ แสงส่องไปเห็นกล่องไม้ที่เธอเคยเปิดคืนนั้น เธอเตะกล่องจนหล่นลงพื้น เส้นผมหลายเส้นกระจายเต็มพื้น ในนั้นยังมีแหวนทองเล็กๆหลายวง และซองจดหมายที่มีชื่อของผู้หญิงหลายคน รวมถึงชื่อของเธอ อัญญาหยิบซองตัวเองขึ้นมา ในนั้นมีภาพแต่งงานของเธอกับอันเดอร์ แต่ด้านหลังภาพมีลายมือที่เธอไม่เคยเห็น เมื่อเธออ่านถึงตรงนี้แปลว่าฉันเลือกเธอแล้ว เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอรีบหลบหลังชั้นไวน์เขาเดินเข้ามาช้าๆ มีดในมือสะท้อนแสงไฟสลัว อัญญาฉันไม่อยากทำร้ายเธออีก เสียงเขาแผ่วลงเหมือนกำลังอ้อนวอน เธอกลั้นหายใจรอจังหวะ แต่แล้วมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเขา เสียงประตูเหล็กเปิดออก ชายในชุดดำ3 คนบุกเข้ามาพร้อมไฟฉายและเสียงตะโกน ตำรวจโคเปนเฮเกนวางมีดลงเดี๋ยวนี้ อันเดอร์ชะงักหันขวับไปมอง อัญญาเห็นโอกาสเธอรีบวิ่งออกจากที่ซ่อน ตำรวจจับเขากดลงพื้นแต่เขายังหัวเราะ พวกคุณไม่รู้หรอกว่าเธอทำอะไรกับฉันบ้าง น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความคลั่ง อัญญายืนหอบอยู่ข้างกำแพง เลือดซึมออกจากแขนที่โดนเฉือน ตำรวจหญิงคนหนึ่งรีบเข้ามาประคองเธอ คุณปลอดภัยแล้วค่ะ แต่ในใจเธอรู้ว่ามันไม่จบง่ายแบบนั้น ขณะพาเธอออกจากบ้าน อัญญาเหลือบเห็นบางอย่างในมุมห้องใต้ดิน รูปถ่ายของเธอถูกติดเรียงอยู่บนผนัง ตั้งแต่วันแต่งงานจนถึงเมื่อคืนที่เธอหนี ทุกภาพถ่ายมีรอยขีดเป็นรูปหัวใจสีแดง เธอร้องไห้จนหมดแรง แต่ก่อนจะก้าวออกจากประตู อันเดอร์ตะโกนตามหลัง เธอจะไม่มีวันหนีจากรสชาติของฉันได้ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วใต้ดิน ตำรวจต้องลากตัวเขาออกไปอย่างยากลำบาก อัญญาหันกลับมามองบ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย แสงไฟในครัวกระพริบแผ่วๆเหมือนยังมีคนอยู่ข้างใน แล้วเธอสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ขาแทบทรุด บนโต๊ะอาหารยังมีจานว่างอีกหนึ่งใบ มีชื่อของเธอเขียนไว้ตรงกลาง ใต้ชื่อนั้นมีคำเพียงคำเดียว ต่อไป จบตอนที่3เสียงไซเรนตำรวจค่อยๆหายไปในความมืดของถนนโคเปนเฮเกน อัญญานั่งอยู่ในรถพยาบาลมือยังสั่นไม่หยุด กลิ่นเลือดผสมกลิ่นยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เจ้าหน้าที่พันผ้าพันแผลรอบแขนเธออย่างเบามือ แต่ใจเธอไม่สามารถหยุดสั่นได้เลย เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นบ้านของอันเดอร์ค่อยๆห่างออกไป แสงไฟจากห้องครัวยังสะท้อนอยู่บนกระจก เหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ เหมือนเขายังอยู่ในนั้น เขาจะถูกขังไว้ใช่ไหม เธอถามเจ้าหน้าที่ หญิงพยาบาลตอบเบาๆ เขาถูกนำตัวไปสอบสวนที่สถานีใหญ่ ไม่มีใครหนีได้จากที่นั่น แต่คำตอบนั้นไม่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย เพราะเธอจำได้ดีว่าอันเดอร์ไม่ใช่คนธรรมดา เขามีเพื่อนอยู่ทุกแห่ง มีชื่อเสียงมีเงิน และที่สำคัญเขามีเสน่ห์ เสน่ห์ที่หลอกให้ใครต่อใครเชื่อว่าเขาคือคนดี แม้แต่เธอเองก็เคยหลงในแววตานั้น เมื่อถึงโรงพยาบาล อัญญาถูกพาเข้าห้องพักผู้ป่วย ห้องเงียบมีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรดังติ๊กๆเป็นจังหวะ เธอมองเพดานสีขาวแต่ในหัวกลับเห็นเพียงรอยยิ้มของเขา ในคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น เขาพูดว่าเธอคือแรงบันดาลใจของฉัน ตอนนั้นเธอไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว เธอคือวัตถุดิบในชีวิตของเขา รุ่งเช้าตำรวจหญิงคนเดิมมาเยี่ยม เธอบอกว่าอันเดอร์ยังอยู่ในห้องสอบสวน แต่เขาไม่พูดอะไรเลย นั่งยิ้มเงียบๆเหมือนรออะไรบางอย่าง เราพบของหลายอย่างในบ้านเขาตำรวจพูดช้าๆ ทั้งเส้นผมเครื่องประดับและภาพถ่ายของผู้หญิงหลายคน อัญญาหลับตาแน่น ภาพทั้งหมดกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง แต่ที่แปลกคือตำรวจหยุดพูด เราพบห้องหนึ่งที่ล็อกจากด้านในไม่มีใครเปิดได้ อัญญาลืมตาหัวใจเต้นแรง เธอถามว่าข้างในมีอะไร ตำรวจตอบว่าเรายังไม่รู้แต่ได้กลิ่นแรงมากเหมือนของเน่า คืนนั้นอัญญานอนไม่หลับ เสียงฝนตกกระทบกระจกเหมือนเดิม เธอลุกขึ้นนั่งมองเงาตัวเองในกระจกห้องน้ำ ใต้ตาคล้ำเส้นผมยุ่งเหยิง แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้งคือ ในกระจกมีเงาอีกเงายืนอยู่ข้างหลัง เธอหันขวับแต่ไม่มีใคร เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันคือภาพหลอน แต่เสียงบางอย่างกลับดังขึ้นจากโทรศัพท์บนโต๊ะ ข้อความใหม่จากหมายเลขเดิม คิดถึงเธออัญญา โทรศัพท์ร่วงจากมือทันที เธอกดปุ่มเรียกพยาบาลแต่ไม่มีใครตอบ เธอลุกขึ้นยืนช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก แล้วเสียงเปิดประตูดังขึ้นเบาๆ เธอหันไปเห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถือถาดอาหาร ชายหนุ่มผิวซีดในชุดเครื่องแบบโรงพยาบาล อาหารเช้าคุณอัญญาเขาพูดเสียงเรียบ เธอมองจานตรงหน้า อาหารถูกจัดอย่างประณีตเหมือนในร้านของอันเดอร์ ไข่ดาวรูปหัวใจ และกลีบดอกไม้แต่งข้างจาน ใครทำให้เธอถาม ชายคนนั้นยิ้ม เชฟคนใหม่ของโรงครัวครับ เขาเพิ่งมารับงานเมื่อเช้า อัญญาชะงัก ในใจเธอเย็นวาบอย่างไม่มีเหตุผล เธอค่อยๆเปิดฝาครอบจาน กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆลอยขึ้นมาทันที เธอผลักจานออก ฉันไม่หิว ชายคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆ เขาบอกให้ผมบอกคุณว่ารสชาติคือความทรงจำ อัญญาหน้าซีด หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามลุกขึ้นแต่ขาไม่มีแรง ชายคนนั้นยิ้มมุมปากแล้วเดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับมา เธอรีบคว้าโทรศัพท์โทรหาตำรวจหญิงคนนั้น แต่ปลายสายไม่รับ เสียงกล่องข้อความดังขึ้นแทน ขอโทษค่ะตอนนี้ไม่สามารถรับสายได้โปรดฝากข้อความไว้ เธอนั่งนิ่งอยู่นาน พยายามทำใจให้สงบ แต่เสียงบางอย่างในโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก เสียงหายใจแผ่วๆอยู่ปลายสาย แล้วเสียงคุ้นเคยพูดขึ้นเบาๆ เธอกินหรือยังที่รัก อัญญาขว้างโทรศัพท์ลงพื้น เสียงแตกดังลั่นห้อง เธอกรีดร้องสุดเสียงจนพยาบาลวิ่งเข้ามา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้ามา ไม่มีร่องรอยของถาดอาหารอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว3 วันต่อมา ตำรวจหญิงคนนั้นกลับมาอีกครั้ง สีหน้าเคร่งเครียด เธอบอกว่าอันเดอร์เสียชีวิตเมื่อคืนในห้องขัง เขาใช้ผ้าปูเตียงผูกคอตัวเอง ไม่มีจดหมายไม่มีคำอธิบาย เพียงรอยยิ้มที่ติดอยู่บนใบหน้า อัญญานิ่งงัน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธออยากดีใจแต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนบางสิ่งในตัวเธอหายไปพร้อมเขา ตำรวจยื่นกล่องเล็กๆให้เธอ เราพบสิ่งนี้ในห้องที่ล็อกไว้ กล่องไม้เก่าที่เธอจำได้ดี เธอเปิดช้าๆ ข้างในมีซองจดหมายสีน้ำตาล เขียนชื่อเธอด้วยลายมือของอันเดอร์ เธอเปิดอ่าน ในจดหมายมีเพียงประโยคสั้นๆ ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจของฉันเสมอเธอทำให้ฉันรู้ว่าอาหารที่ดีที่สุดคือรสชาติของความกลัว ใต้ข้อความนั้นมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดเป็นรูปหัวใจ อัญญาทิ้งจดหมายลงทันที เธอหายใจไม่ออก ภาพทุกอย่างย้อนกลับมาเหมือนภาพยนตร์ เสียงหัวเราะของเขา กลิ่นไวน์แดง และรสขมในปากคืนนั้น เธอเริ่มสงสัย ในร่างของซาร่าที่หายไป ในกลิ่นเนื้อคาวในจานวันนั้น และในเลือดที่เปื้อนเสื้อเชฟของเขา มันเป็นไปได้ไหมว่าเธอเคยกินมนุษย์โดยไม่รู้ตัว เธออาเจียนออกทันที พยาบาลรีบเข้ามาช่วยพยุง แต่ขณะที่พวกเขากำลังเก็บข้าวของ เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง หมายเลขที่ไม่มีชื่อปรากฏบนหน้าจอ เธอสั่นไปทั้งตัว มือสั่นจนแทบกดรับไม่ไหว แต่สุดท้ายเธอก็กดเปิดลำโพง เสียงผู้ชายพูดขึ้นอย่างช้าๆ ฉันฝากสูตรของเธอไว้ในร้านใหม่แล้ว เสียงหัวเราะเบาๆตามมา แล้วสายก็ตัดไปทันที อัญญาหน้าซีดมองออกไปนอกหน้าต่าง ในระยะไกลเธอเห็นแสงไฟจากร้านอาหารใหม่ที่เพิ่งเปิด ป้ายหน้าร้านเขียนด้วยตัวอักษรเรืองแสง ชื่อร้านคือออนเย เธอทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด กลิ่นไวน์แดงเหมือนกลับมาลอยอยู่รอบตัวอีกครั้ง และเธอรู้ในวินาทีนั้น ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเลย จบตอนที่ 4